โอ้ กันกับข้าวขายแล้วครับนี่ ขายเรามาแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาเก็บเบ็ดเหยื่อลูกปลานิลนะครับ ทุ่นลอยครับวันนี้เรามาดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้ครับลงทุ่นลอยอย่างเดียวครับไม่มีจมเลยครับ มาลุ้นครับว่าจะได้ปลาแดงกี่ตัววันนี้ ติดตามชมไปเรื่อยๆครับผม ปลาแดงใหญ่ ตัวแรกนี่ลุ้นหน้าดูครับตัวนี้ อะไร ปลาแดงใหญ่ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ น้ำตื้นๆครับตัวนี้ น้ำประมาณวากว่า โอ้ ปลาหรืออะไรครับหนักๆครับเนี่ย กายหรืออะไร โอ้ ผ้าห่อกระดูกครับ ตาย เจอของดีเขาแล้ว อย่างเฮี้ยนเลยครับเนี่ย ผ้าห่อกระดูก โอ้ มีคนมาลอยอังคารเยอะครับแถวนี้ มาแล้วครับตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ปลาแดงใหญ่ครับนี่ โอ้ ไปบิ๊กเลยครับนี่ โอ้ นี่ครับมาแล้วของแท้ครับตัวนี้ โอ้ โห ใหญ่ครับใหญ่ มาอีกตัวแล้วครับนี่ แต่ตัวใหญ่ไปแล้วนี่มีตัวนึงครับกินคู่กันแล้วเนี่ย โอ้ดึงหนักกันครับตัวนี้ โอ้น่าจะตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัว ใหญ่เหมือนกันครับ ตัวแล้วครับอุ้ย จะกัดขา นี่ครับกินคู่เลยครับเนี่ย กระทงกลับ มาอีกแล้วทุกคน น่าจะเป็นปลาแดงครับเพราะเราลงทุ่นลอยครับ กระตุกกระตุกครับตัวนี้ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ โอ้ไซส์สวยครับผม มันสวยครับ ตัวอะไรครับเนี่ย แดงครับปลาแดง โอ้ สวยนะครับ นี่ ทุ่นลอยได้เรื่องนะครับทุ่นลอย ใกล้จะหวานก่อน ปลากายครับทุกคนมาอีกตัวนะครับเนี่ย กายครับปลากาย กายเรามาแล้วนะครับ นู้นจันแหนะครับทุกคน จันหวานแหครับ กำลังหวานแหกันเลยครับ ปลาสร้อยขึ้นครับช่วงนี้ อีกตัวนะครับเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้ครับ ปลากด ปลากดใหญ่ อะไรครับ อะไรตัวนี้ โอ้ปลาแดงใหญ่ปลาแดงใหญ่ครับ ติดต่อเลยนี่ ติดเชือกครับเนี่ย มันมีปลาด้วยครับ ติดข้าวขายได้ครับ โอ้ปลาแดงครับปลาแดง พันกับข้าวขายเลยครับเนี่ย มาแล้วตัวนี้ โอ้ยปลาแดงจิ๋ว ปลาจิ๋วครับตัวนี้ ตัวแล้ว โอ้ เดี๋ยวแต่ไซส์จิ๋วครับช่วงนี้ ครับก็หมดแล้วนะครับเบ็ดเหยื่อลูกปลานิลทุ่นลอยเราวันนี้ เดี๋ยวไปดูผลงานครับผม ครับ ผลงานเหยื่อลูกปลานิลทุ่นลอยเราครับนี่ ปลากายหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะเป็นปลาแดงล้วนๆนะครับนี่ครับ มีไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กมาหนึ่งตัวนะครับนี่ครับ ทุ่นลอยเราก็ทำงานอยู่นะครับ ก็ยังพอได้ครับนี่ครับเหยื่อลูกปลานิลเรา ก็ยังมันหมานอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเหยื่ออะไรครับ